เอาล่ะครับทุกคนวันนี้เราจะมาดูคนป่าตั้งบ้านกันนะครับทุกคน มา YouTube ครับ เข้า YouTube แล้วทุกคนก็เข้า มาทุกคน
魔術で狂って森で迷子とか笑えない冗談だ。
รอเลย อันนี้ดีกว่าเอ้ยอันไหนดีทุกคน เอานี้แล้วกันทุกคน โอ้โห ว้าวทุกคนเวท เลยทุกคนเวท อันดับแรกนะครับเขาไปตัดไม้นะครับทุกคน อันดับแรกเขาไปตัดไม้นะครับ เฮ้ยทำไมมาคุ้นๆนะครับทุกคนอันดับแรกตัดไม้อันดับสองก่อไฟ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว นะครับทุกคน อ๋อขุดหลุม เขาน่าจะทำเป็น โครงนะครับ ก็ประสบการณ์ที่ผมเคยไปสร้างบ้านมาแล้วนะ ผมว่าเขาน่าจะทำแบบคานบ้าน ว่าเขาจะยกสูง หรือเปล่าครับในคลิปผมเห็นนะ ผมว่าเขาน่าจะยกสูง โอ้โหเถาวัลย์นะครับทุกคน บอกเลยบ้านหลังนี้เถาวัลย์เยอะมากนะ ดูไปก่อน โอเค เอาไม้มาน่ะ เขาทำเป็นคานแล้วคราวนี้เขาก็น่าจะทำสระน้ำเหมือนที่ทุกคนเห็นหรือเปล่านะครับ ที่เราเห็นในภาพเมื่อสักครู่ อุ้ย พี่โตครับ คนป่าสร้างบ้าน เขาทำเป็น โครงบ้านขึ้นมาครับ โครงบ้าน เขาก็ ทำเป็นบันไดนะทุกคนใช่หรือเปล่า หรือเปล่าครับทุกคนบันไดหรือเปล่า ใช่ไหมครับทุกคน ไม่ใช่ ใช่ไหม หรือเปล่า ผมไม่รู้นะอ๋อใช่ใช่ มันเป็นขั้น แต่มันไม่ใช่บันไดที่ผมคิดไว้นะครับที่มันไต่ขึ้นไปบันไดลิงเขาเรียกนะครับ โอ้ข้ออะไรมา ดินหรือเปล่าน่าจะดินนะครับ ถ้าผมตอบผิดก็ขออภัยด้วยใครรู้คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ผมว่าน่าจะดินอะ ดิน คิดตมเขาเรียกอะ บ้านผม แล้วก็มาโปะไว้ ไม้นะครับทุกคนเขาน่าจะเอามาทำแบบ คาน เอ้ยเขาเรียกว่าปูพื้นนะครับ ปูพื้นบ้านหรือเปล่า นะทุกคน อันนี้ เขาทำอะไรครับ กระเบื้องหรือเปล่าครับผมว่ากระเบื้อง ผมว่ากระเบื้อง อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมเดามั่วครับ ใช่ไหม อ๋อ กันน้ำออก นะครับ มามัดไว้เลย มันทำเป็นบ้านครับ น่าจะแข็งแรงนะครับคนขึ้นไปได้ โอ้ไม้ใหญ่มากครับ ใครรู้ว่าไม้ ชนิดนี้คือไม้ชนิดมันคืออะไรคอมเมนต์มาหน่อยนะครับผมก็ไม่ได้รู้เรื่องธรรมชาตินะครับ ก็ขุดไป นะครับ อะไรทุกคน อะไรวะทุกคน อ๋อ รู้แล้ว เขาเรียกว่าไอประตูอะครับทุกคนประตูหรือเปล่า ประตูนะครับผมว่าประตูผมว่า ไอ้นี่ประตูอะไอ้สีเขียวๆที่เขามาวางอะ เป็นประตูเนี่ยทุกคนเนี่ยประตูเนี่ยเห็นไหมทุกคน เนี่ยไอ้สีเขียวๆเนี่ย อยู่ข้างหลังเขาเนี่ย อะไรอะทุกคน อ๋อตีดินให้เรียบ ถ้าเป็นผมนะครับ ผมสร้างเสร็จแล้ว นะ หมายถึงสร้างบ้านหลังอื่นนะครับ ผมวางคานนิดเดียวพังแล้ว ผมขุดหลุมไม่ลึกนะครับคนป่าเขามีความพยายาม เคย เขาทำอะไรเนี่ย เขาทำอะไรเขาทำอะไร คน และเขาก็เอามาขึ้นมาวางข้างบน อันนั้นนะครับเขามาวางเป็น ดินนะครับทุกคน อะไรอ่ะ เฮ้ยทุกคน
ไปตักผ้า
ทำได้ไงอะครับ เขาจะมาทำเป็นสระน้ำนะครับทุกคนหรือเปล่า ผมเห็น ตอนต้นคลิปอะครับทุกคน
บ้านมันบ้า
อันนี้เขาเป็น บ้านของเขานะครับแล้วก็ จะมีราวตากผ้าด้วยหรือเปล่าทุกคน มันเป็นบ้านของเขาแล้วก็ อ๋อ อีกนิดนึงเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะครับ สระน้ำหรือเปล่าผมเห็นมันฟ้าๆในสระน้ำอ่ะทุกคน โอเค ผมงงอยู่นิดนึง ครับ เอาไม้ไผ่มาจากไหน ในป่าที่ผมเห็นนี่คือ ไม่มีไม้ไผ่สักต้นอ่ะ <laughs> ไม้ไผ่เยอะเกินทุกคน ไหนวะ ใครสังเกตเห็นไม้ไผ่ใครสังเกตเห็นไม้ไผ่คอมเมนต์มา อันนี้ก็คอมเมนต์มาเยอะเกินทุกคน <laughs> หลายครั้งแล้ว โอเค นั่นเป็นหน้าต่างเขานะทุกคน น่าจะเป็นประตูนะครับฝั่งตรงนี้มันน่าจะเป็นประตู เนี่ยตรงนี้เป็นประตูใกล้ๆกระจกที่เขาให้ดูอันนี้เลย อันนั้นบ้านเขาแล้วสระน้ำอ๋อนั่งไงทุกคน สระน้ำเดี๋ยวเขาต้องเอาน้ำมาเติม ไปไหนอะ ไปเอาอะไรครับเนี่ย อะไรวะ ไปอะไรวะ ไปแล้วทุกคน คอมเมนต์มาเช่นเคยไปที่อะไรก็ไม่ ไปอะไรทุกคน คาดว่าจะ เอามาสานเหรออ๋อเป็นประตูครับทุกคน เอามาสายทำเป็นเอามาสานทำเป็นประตู โอ้ โหทุกคนหรือเปล่า ใช่ไหมประตูผมว่าไม่ใช่มันใหญ่เกิน อ๋อ หลังคาบ้านทุกคน เพิ่งรู้เนี่ย ก็โหบ้านเล็กเกินแต่ผมเลือกข้างล่าง เอ้ยผมเลือกข้างบน มันมีสระน้ำ นะครับ ไปตักน้ำเหมือนเดิม คลิปไหนยังไงก็ต้องมาน้ำอะไรทุกคน น่าจะหินนะครับ อ๋อไปใส่สระน้ำครับทุกคน แล้วก็ เอาหินเหรอครับ เอาหินจริงๆครับ เขามาเอาหิน โอเค เอาหินเรียบร้อย เอามาทีใส่ตรงนั้นนะครับ ตรงสระน้ำหรือเปล่า อ๋อ เอาหินเหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะตัดตอนเขาเอาหินเสร็จเลย อ๋อ หิน แค่นี้เองอ่ะ มีน้ำด้วยครับ ผมไม่ตัดแล้ว เอ้า ทุกคน เขาเอาออกเพื่อ ออกทำไมครับทุกคน เอ้า อะไรวะ ทำปุ๊บ อ๋อ เขาจะทำเป็นราวนะ ทุกคน ดีนะ เออ ชึบ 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 อ๋อ นั่นไงทุกคน ผมว่าแล้ว เขา ก็ระเบียงหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นผนังบ้านเหมือนเดิมนะครับ ผนังบ้านของเขา คนป่าช่างคิดฮะ เขาต้องวางสลับกันนะครับ ต้องดูด้วย วางยังไงเป็นระเบียง เขาน่าจะเอามาวางตรงนั้นอ่ะ ใช่ อันนี้ก็ เป็นรั้วนะครับ กันสัตว์เข้ามา รื้อจากข้างบน เพราะว่าอันนั้นเราจะทำสระน้ำไงครับทุกคน โอ้ กันสัตว์เข้ามาได้ เป็นรั้วนะครับ ไปไหนอ่ะ ไปขุดดินแล้วก็มาผสมกับไอ้นั้นนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ
จ้ะ
น้ำอ่ะ ให้เป็นขี้ตมแล้วผมว่าเอามาทาแน่ ใช่ป่ะ ใช่ไหม วัวเหรอ วัวเหรอควาย เอาหน่อย
เอาขี้วัว
เอาขี้วัวครับ อู้ เอ้ย กล้าจับได้ไงวะ กล้าจับได้ไง เดี๋ยวเราผมขอรีเลย คลิปมันจะนานเกินไป อ๋อ เอามาตกแต่งบ้านนะครับ ต้นอะไร ผมไม่มีความรู้เลย นะทุกคนคอมเมนต์มาเหมือนเดิม ใครรู้ เอาคอมเมนต์แบบไม่ต้องเยอะก็ได้ ใครรู้อันไหนก็คอมเมนต์มาเลย ขอตัดไป ไม่ตัดดีกว่า เราให้ชมดีกว่า อ๋อ แล้วเอาไอ้ที่ผมบอกอะครับ เขามาผสมกับขี้ควายหรือเปล่า แล้วเขาก็ตีดินนะครับ ให้ดินมันอ่อนๆ นะครับ เอ้า ทำไมไม่เหมือนเลือดออก เป็นไรวะ โอ้ เขาทุบดินแล้วก็จะเอาดินนะครับ มาวางเกลี่ยๆ นะครับ น่ะ แล้วเขาก็จะ เขาเหมือนจะหมักดินแล้วทำให้เป็นขี้ตมอะครับ แล้วก็เอามาแปะไว้ตรงผนัง คลิปอื่นผมเห็นฟางนะทุกคน เขาไม่มีหรอ นี่ อ๋อ คลิปนี้เขาไม่ใช้ฟาง เอาได้แล้ว แล้วก็แปะแปะ เดี๋ยวเราก็แปะแปะไปเลยนะครับ ดูตอนเขาแปะ เอ้า เขาแปะไม่เสร็จ เออ น้อง โอ้ เอาไม้ใส่จากอันนั้นนะครับเมื่อกี้ พูดนะครับ ผมดีนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ก็แค่เติมน้ำเสร็จแล้วก็ นี่นะครับทุกคนดูนะครับ เอา วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ